น้องแตงโมเดินมาอย่างนี้ เกาะขา แล้วก็นั่งยองๆอย่างนี้แล้วก็ด้วยเหตุการณ์หลังจากนั้นก็ลุกขึ้นมาเสียหลักแล้วก็ ตกเรือลงไป อ๋อมันหายไปในใต้น้ำเลยเหรอ ก็หวังว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะได้พาดวงวิญญาณของน้องแตงโมไปสู่อ้อมกอดของพระเจ้า
ชุดวิดีโอที่จะได้รับชมต่อไปนี้มีเนื้อหาที่หยาบคาย และไม่เหมาะสมสำหรับเยาวชน การดื่มสุราทำให้เมา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ FC ทุกๆคนครับ เทปนี้ก็ขออนุญาตเรียบร้อยและก็สำรวมหน่อยนะครับ เพื่อเป็นการให้เกียรติและก็ไว้อาลัยพี่ในฐานะพี่น้องร่วมวงการที่เคยทำงานด้วยกันมาหลายครั้งนะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจให้กับครอบครัวแล้วก็แฟนคลับของน้องแตงโมด้วยนะครับผมเทปนี้ก็เป็นหนึ่งเทปที่เราค่อนข้างที่ลำบากใจที่จะถ่ายทำนะครับแต่หลังจากที่ไตร่ตรองดูแล้วก็คิดว่า
ค่ะ
อาจจะเป็นประโยชน์ต่อสังคมไม่มากก็น้อย ก็จากที่เราดูผลกระแสเมื่อวานเนี่ยมันก็มีการตั้งคำถามหลายคำถามนะครับว่านั่งกันอยู่บนเรือเห็นกันไหมเขาเดินผ่านตรงนี้ทำไมถึงไม่เห็นห้องน้ำในเรือหน้าตาเป็นยังไงทำไมบางคนถึงเลือกที่จะไม่เข้าห้องน้ำในเรือการใส่ชูชีพถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ถูกต้องทำไมบางคนเลือกที่จะใส่บางคนเลือกที่จะไม่ใส่มีการจับขากันไปนั่งปัสสาวะ
ค่ะ รวมถึงมีการจำลองภาพเหมือนที่พี่ภูมิบอกตะกี้แต่ว่าหลายๆคนอาจจะยังนึกไม่ออกเพราะว่าเขาจำลองมาจากโซฟาแล้วก็ที่นั่งต่ำๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยคิดว่าวันนี้ถ้าเกิดว่าได้พาไปเห็นในเรือจริงๆอ่ะอาจจะทำให้หลายคนเห็นภาพมากขึ้น
ครับ ครับก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเราก็หนักใจกับการถ่ายทำคลิปนี้แล้วก็นี่ไม่ใช่เป็นการจะหาคำตอบอะไรใดๆแต่ว่าอาจจะทำให้เห็นภาพรวมของเรือให้มันชัดเจนมากขึ้นว่าสถานการณ์บนเรือเนี่ยเป็นยังไงและในสุดอาจจะทำให้คนที่ใช้เรือหรือที่ใช้เรือสามารถที่จะสนุกกับการใช้เรืออย่างปลอดภัยขึ้นโอเคครับเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ท่าเรือแล้วนะครับแล้วก็เราได้นัดกับพี่วี BIGBoat ก็คงจะเห็นกันในรายการของพี่หลายครั้งแล้วเขาก็ถือว่าเป็นเซลล์ขายเรือมานักเล่นเรือ ก็ถือว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์
เป็น
content creator ทางด้านของเรือยอชต์แล้วก็เรือสปีดโบ๊ทนะครับก็เดี๋ยวเราไปพบกันที่ท่าเรือกันเลยครับไปครับ ระหว่างทางก่อนที่เราจะเดินทางเข้าไปที่ท่าเรือนะครับเราก็ได้แวะเอาดอกไม้ไปไว้เพื่อเป็นการแสดงความเคารพแล้วก็แสดงความอาลัย ให้กับน้องแตงโมนะครับก็หวังว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะได้พาดวงวิญญาณของน้องแตงโมไปสู่อ้อมกอดของพระเจ้า เรือที่เราขึ้นมาวันนี้ก็เป็น เรือที่ลักษณะคล้ายกันนะครับเขาเรียกว่าเป็นสปีดโบ๊ทแบบ bow rider จะมีที่นั่งรอบคัน เป็นเรือที่มีห้องน้ำเล็กอยู่ข้างหน้า เรือที่เป็นข่าวเนี่ยอยู่ที่ 25 ฟุต ลำนี้น่าจะประมาณสัก 28-29 ฟุตนะครับ แล้วก็จะแตกต่างกันหลักๆเลยมีอยู่อย่างหนึ่งก็คือ เรือลำนี้เป็นเรือ inboard ก็คือเครื่องยนต์เนี่ยอยู่ข้างใต้เรือ เรือลำนู้นคือเรือ outboard นะครับ เครื่องยนต์จะอยู่ข้างหลังเดี๋ยวพี่จะขับเรือออกไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันแน่นอนนะครับว่าเวลาขึ้นเรือเนี่ยสำคัญมากคือการใส่เสื้อชูชีพ ซึ่งเราก็ยอมรับผิดว่าเราออกเทปมาเป็นร้อยๆเทปแล้วเราเองในฐานะคนเล่นเรือเราก็ไม่ใส่ชูชีพเหมือนกัน แต่ว่าวันนี้ด้วยสถานการณ์เนี่ยเราก็อยากจะทำให้มันเป็นมาตรฐานไปเลยว่าเวลาคุณลงเรือ หรือว่าคุณถ่ายทำรายการหรืออะไรก็ตามพยายามใส่ไว้เลย เพราะว่าอุบัติเหตุมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้ วันนี้เราก็นัดเจอพี่วีนะครับ พี่วีก็คือเป็นคนที่ขายเรือให้กับพี่ด้วยนะครับ เป็นเซลล์ขายเรือ เป็นนักเล่นเรือ แล้วก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ทางด้านเรือนะครับ ก็อยากจะปรึกษาถึงความเป็นเรียกว่าผู้เชี่ยวชาญทางด้านเรือกันแล้วกัน งั้นระหว่างที่เรารอพี่วีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องขององค์ประกอบ และก็ดีไซน์ของตัวเรือก่อนแล้วกันนะครับว่าลักษณะหน้าตาเป็นไง เพราะว่าตอนนี้เนี่ย สังคมตั้งคำถามกันเยอะแต่ว่าเราอาจจะมองภาพไม่ออกนะครับว่าในเหตุการณ์เนี่ยหน้าตารูปร่างลักษณะเป็นไง มันจะได้เห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับ bowrider เนี่ยเป็นลักษณะรูปเรือที่จะเป็นที่นั่งนะครับรอบลำแบบนี้ ขนาดเนี่ยก็ใกล้เคียงกันนะครับ อันนี้ใหญ่กว่าประมาณสัก 3-4 ฟุต ในวันที่เกิดเหตุเนี่ยได้ข่าวว่าผู้จัดการจะนั่งอยู่ตรงนี้ ส่วนเจ้าของเรือนั่งตรงนี้ แล้วก็มีเพื่อนเจ้าของเรือที่นั่งตรงนี้ เราก็มากันพอดีคน อันนี้พี่พลอยก็คือผู้จัดการนะครับ นั่งอย่างนี้ น้องโมก็คือถ่ายรูปอยู่ข้างหน้า หลังจากนั้นเนี่ยก็คือเดินจากข้างหน้าไปข้างหลังนะครับ นี่ก็คืออยู่ผู้จัดการถ่ายรูปเสร็จ และที่ผู้จัดการบอกว่ามือถือที่ไหนก็คือจะเป็นที่วางแก้วอยู่อย่างนี้นะครับ ผู้จัดการก็คือนั่งเล่น มือถือไปน้องโมก็เดินผ่าน เจ้าของเรือบอกว่าไม่ได้เห็นนะครับ ซึ่งมันอาจจะเป็นไปได้อะเรา นั่ง กินไวน์ฟังเพลงอะไรว่าไปคนเดินผ่านอาจจะเห็นหรือไม่เห็นอันนี้ก็ไม่รู้นะครับแล้วก็มาตรงนี้คุณแซนน่าจะนั่งอยู่ในลักษณะแบบนี้ไอ้ตรงเนี้ยมันสามารถที่จะสลับด้านได้ลำนั้นก็คล้ายๆกันนะครับเวลานั่งเรือเนี่ยขับเรือออกไปเนี่ยจำเป็นที่ต้องนั่งข้างในปลอดภัยที่สุดคือนั่งข้างในนะครับถ้าเกิดเรือขับอย่าไปนั่งข้างนอกโอกาสที่จะตกจากข้างในเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยเลยเรือถูกสร้างมาค่อนข้างที่จะปลอดภัยแต่ว่าตัวเอนกลับตรงนี้เนี่ยมันจะถูกสร้างมาสำหรับเวลาที่เราจอดเรือเล่นน้ำอาจจะอยู่ในทะเลอยากจะนอนอาบแดดรีแลกซ์แล้วก็สามารถปรับมาได้ ลักษณะก็จะคล้ายๆอย่างนี้เพราะว่าเรือลำนั้นเนี่ยมันจะมีเครื่องอยู่ตรงกลางนอนมาเลยพี่ส้ม นอนอย่างนี้แล้วตามที่เข้าใจนะครับก็คือน้องแตงโมเดินมาอย่างนี้ เกาะขา แล้วก็นั่งยองๆอย่างนี้แล้วก็ด้วยเหตุการณ์หลังจากนั้นก็ลุกขึ้นมาเสียหลักแล้วก็ตกเรือลงไปทางด้าน ซ้ายของเรือเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่าในตัวเรือเนี่ยทำไมห้องน้ำมันมีหน้าตามันเป็นยังไงทำไมเขาถึงไม่ใช้กันเรือลำนี้เป็นเรือที่ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับห้องน้ำก็จะกว้างหน่อยแต่ว่าด้วยดีไซน์ทั้งหมดเนี่ยมันจะคล้ายๆกัน ก็จะประมาณนี้อาจต้อง ย่อๆตัวหน่อยห้องน้ำนี่ถือว่า ไซส์ค่อนข้างที่โอเคนะโอเคถ้าเป็นห้องน้ำของเรือลำ25 ฟุตอย่างของพี่ก็จะเล็กกว่านี้นะครับอันนี้ก็คือเราอยากจะเป็นกลางมากที่สุดนะครับแต่ว่าจากประสบการณ์ส่วนตัวของพวกเราเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นการถ่ายหนักหรืออะไรเนี่ยก็จะเข้าห้องน้ำแต่ว่าถ้าเกิดว่าเพราะมันต้องมีการรื้อของมาเยอะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นการถ่ายเบาหลายๆครั้งสุภาพสตรีก็คือฉี่กันท้ายเรือเหมือนกัน นะครับ
ใช่แต่เรือต้องจอดเราต้องแจ้งทุกคนให้ทุกคนเขารู้อะว่าเรากำลังจะทำอะไรเพราะอยู่บนเรือเนี่ยจริงๆแล้วความปลอดภัยเป็นเรื่องที่สำคัญสุด
เราไม่รู้ว่าวันนั้นเนี่ยในช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยเรือวิ่งอยู่ขนาดไหนอย่างพี่เนี่ยคือเวลาลงเรือตกปลาบางทีเราถ่ายหนักเลยเรือมันจะค่อยๆไหลอย่างนี้เพื่อให้เวลาเรือมันไหลเนี่ยมันมีความ มั่นคงมากกว่าถ้าเกิดเรือที่มันจอดนิ่งๆเลยเวลามันเจอคลื่นเจออะไรมันก็จะโยงเยงโยงเยงเดี๋ยวเรามา คุยกับพี่บีนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วก็เรือลำนั้นเนี่ยเป็นเรือที่เป็นเครื่อง outboard เหมือนกับ ของ คุณแตงโมจริงๆสวัสดีครับพี่บี สวัสดีครับพี่ครับลำนี้กี่ฟุตครับ อันนี้ก็จะเล็กกว่าหน่อยอันนี้ใหญ่กว่าหน่อย ใช่ผมว่าเรามาวันนี้เนี่ยคือเรามาเพื่อให้ สังคมได้เห็นมุมมองที่ชัดเจนว่าบนเรือเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเห็นภาพได้ชัดเจนมากขึ้นครับเพราะตอนนี้เวลาพูดถึงว่าอาจจะมองภาพไม่เห็นนะครับก็เดี๋ยววันนี้เราอาจจะทำให้ช่วยเห็นภาพได้ชัดเจนขึ้น
เอางี้ผมพูดอย่างนี้ก่อนตามหลักความเป็นจริงนะครับ จริง ๆ แล้วมันมีอยู่ในคลิปที่เคยไปกับดีเจภูมิ เรือมันไม่ได้นั่งได้ทุกที่
ครับ
ในตัวเรือลำเรือ ตรงนี้คือเบาะนั่ง
ครับ
คุณนึกออกป่ะ ที่สำหรับนั่ง
อันนี้คือเรือที่เป็นรูปแบบลักษณะเหมือนกันเลยก็คือเขาเรียกว่า
ใช่ครับ
bow rider ถูกไหมครับ
bowrider แล้วก็เป็น outboard outboard ก็คือเครื่องอยู่ข้างหลัง
ครับ คือเครื่องที่อยู่ข้างนอกครับลำนี้จะเป็น
ส่วน
inboard
inboard เครื่องอยู่ด้านใน
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเรือพวกนี้มันจะมีว่าเบาะนั่งจำนวนคนนั่ง 8 คน 9 คนเขาจะนับที่เบาะนั่ง
ครับ ครับ
ตรงไหนที่มันไม่ควรนั่ง
ครับ
หลังเรือครับอ่ะมาดูครับ เข้ามาเลยครับ เข้ามาเลยก็ได้ครับ เนี่ยนะครับ ถ้าสมมุติว่าเรานั่งที่เบาะนั่งของมันนะคุณลองนั่ง
ครับ
โอกาสตกน้ำมีไหม
อันนี้คือค่อนข้างที่จะปลอดภัย
เบาะมันอยู่เกือบคอแล้วอ่ะ
ครับ
ฮะเพราะฉะนั้นการกระเด็นกระดอนเนี่ยมันไม่มีทางแน่แต่ที่ผมบอกว่าที่เขาไม่ให้นั่งก็คือตรงนี้
ครับ อันนี้คือสำหรับเรือจอดแล้วก็อยากจะ
ใช่ไหมครับ ใช่ไปเล่น
อาบ แดด
อาบแดดเล่นน้ำอะไรเงี้ยก็คือขึ้นมาพักตรงนี้ เพราะว่ามันไม่มีอะไรกั้นเลย
ครับ
ถ้านั่งไปอันตรายมาก
ทีนี้ก็ เรื่องของชูชีพเป็นกฎหมายไหมครับว่าต้องใส่
ชูชีพตามกฎหมายขึ้นเรือต้องใส่
ครับ
นะครับอย่างเช่นเรือโดยสารเนี่ยมีชูชีพต้องใส่ชูชีพทุกคนถ้าไม่ใส่เจ้าท่าเห็นเจ้าท่าจับคนขับเรือ
ครับ อ๋อ
แต่พอเป็นเรือส่วนตัวที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าจริงๆแล้วเรือส่วนตัวเนี่ยปลอดภัยมากอย่างที่เรานั่งเนี่ยมันโอกาสตกเรือเนี่ยไม่มีเรือคว่ำน้อยมาก
ครับ แล้วห้องน้ำส่วนใหญ่แล้วเนี่ยลักษณะหน้าตามันเป็นยังไงและคนธรรมดาแล้วเขาเข้าห้องน้ำกันในตัวห้องน้ำจริงๆหรือทำไม คุณแตงโมถึงเลือกไปถ่ายข้างหลังเรือ
พูดถึงลักษณะของการเข้าห้องน้ำก่อนดีกว่าต้องพูดว่าสมมติเรือที่คุณภูมิเอามาเนี่ย
ครับ ครับ
29 ฟุตห้องน้ำใหญ่ถ้า25 ฟุตคุณภูมิก็เคยใช้25 ฟุตห้องน้ำมันเล็ก
ครับ เวลา ฉี่เนี่ยเมื่อกี้ที่ผมอธิบายไปในกรณีของที่พวกผมทำเนี่ยธรรมดาแล้วคือเราจะมี standard procedure ยังไงครับเราจะบอกกับกัปตันเรือก่อนถูกไหม
อ้าวต้องบอกสิครับ
แล้วกัปตันเรือเนี่ยถ้าเกิดว่าเรือวิ่งอยู่เนี่ยอาจจะใส่เป็นฟรีให้มันค่อยๆแต๊กๆๆไปเรื่อยๆ
ใช่ครับก็คือเป็นรอบเดินเบาแบบคือไม่มีการเร่งคันเร่งอ่ะหรือจอดเลยก็ได้
ในฐานะเล่นเรือหรือว่าผู้เชี่ยวชาญเรื่องเรือพี่มีคิดว่าวันนั้นมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นแล้วทำไมถึงได้มีแผลที่ขาของน้องแตงโม
คือตอบคือเดานะ
ครับ
ข้อแรกผมไม่รู้ว่าเรือมันวิ่งเร็วแค่ไหนเพราะว่าถ้าตามข่าวแล้วเนี่ยถ้าวิ่งช้าโอกาสมีแผลได้แต่ถ้าวิ่งเร็วคุณภูมินึกออกไหมว่าด้วยความเร็วของเรือเนี่ย
ตกไปยังไง
ตกไปเราก็จะถลายไปกับข้างหลัง
ใช่ อันนี้ก็เป็นเทคนิคของการขับเรือนะเวลาที่จะหยุดเรือจอดเรือเขาจะเข้าเกียร์ R ก็คือเกียร์ถอยหลังเรือวิ่งมาอย่างนี้ แล้วก็น้องตกน้ำเขาบอกแตงโมตกน้ำกัปตันเรือกดเข้า R ถอยหลังมา แล้วก็ใบพัดเข้าไปบาดขาเป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้สูงคือข้อสังเกตคือคุณภูมิขับเรือจำได้ไหมว่าพอเราวิ่งด้วยความเร็วเนี่ยอยู่ดีเข้าเกียร์
ครับ
R เลยไม่ได้
ครับ
มันต้องไปอยู่ที่เกียร์ว่างก่อนแล้วเรือก็จะมีการไหลไปอีกพอเข้าเกียร์ว่างแล้วก็เข้า
อืม
R เข้า R กว่าที่เราจะเร่งแล้วรอบเครื่องทำให้เรือวิ่งไหลเนี่ยใช้เวลาอีกหลายวิเลยเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะโดนก็ยากอีกอ่ะเพราะว่าใช้เวลาทั้งหมดนะเร็วๆเลยนะครับ15
อืม
วินาที
อันนี้คือสิ่งอันนี้ต้องบอกนะว่าทุกอย่างเป็นทฤษฎีที่เราอาจจะพยายามจินตนาการแล้วก็วาดภาพกันนะครับไม่ได้มีความเป็นจริงหรืออะไรใดไม่ได้ไปกล่าวหาหรืออะไรใครนะก็ดูว่าในการเล่นเรือเป็นยังไงโอเคตอนนี้เราทำการพิสูจน์หรืออะไรให้คุณผู้ชมทางบ้านเขาเห็นภาพได้มากขึ้นนะครับ
ไม่ ไม่ คือพูดตรงๆว่าฉี่บนเรือเนี่ยเราก็ยังไม่เคยว่าฉี่ขณะเรือวิ่งเคยไหม
ผมฉี่แต่ผมเป็นผู้ชายซึ่งมันแตกต่างกัน
แม่ขณะเรือวิ่งเร็วเนี่ย
ใช่ใช่
<laughs> จริงๆแล้วเรือเนี่ยปลอดภัยยังไง
เดี๋ยวผมก็จะมีการทดสอบของผมเล็กๆน้อยๆเราก็ขับเล่นไปด้วยกันก็ได้ครับ
ได้ครับ
ขับเล่นคู่ขนานไปผมก็จะขับลองดูว่าในความเร็วเนี่ยมันสามารถที่จะเข้าซ้ายเข้าขวาโดยที่ค่อนข้างที่จะมีความปลอดภัยมั่นคงถ้าเกิดว่าคุณนอนอยู่ในเรือ
นั่ งอยู่
ใช่
ต้องนั่งอยู่ตรงนี้นะครับไม่ใช่ไปนั่งอยู่อย่างลำนู้นข้างหลังก็ไม่ควรนั่ง
ครับ ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูก็จะเป็นการสาธิตเลยว่า
นะครับ
เราเอาทุ่นมาวางเอาไว้เสมือนกับว่าทุ่นเนี่ยเป็นคนเอาวางไว้ตรงนี้เนี่ยดูดิว่ามันจะขยับเขยื้อนมากน้อยขนาดไหนถ้าวางไปข้างหลังเนี่ยมันจะขยับเขยื้อนขนาดไหนมันจะตกน้ำหรือเปล่า
ถ้าสมมติว่าเรือเลี้ยวใช่ไหมสมมติผมนั่งอยู่นี้เรือเลี้ยวไปทางนู้นปุ๊บแรงเหวี่ยงมันจะเหวี่ยงผมติดอย่างนี้นี่คือติดถ้าเหวี่ยงไปทางนู้นก็คือติดคนข้างๆติดผนังอย่างนี้คือถ้านั่งนี่ปุ๊บเหวี่ยงปุ๊บตกน้ำเลยจุดสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับน้องๆที่นั่งเรือสปีดโบ๊ท
ครับ ครับ
นั่งเรือครั้งแรกคุณสังเกตไหมวิ่งไปนั่งหัวเรือหัวเรือนั่นแหละตัวกระแทกตัวอันตรายที่สุด
คือใจผมอะผมก็เป็นคนที่เวลาที่เรือเล่นช้าๆเนี่ยชอบนั่งหัวเรือ
ใช่
แต่ถ้าขับเร็วๆเนี่ยมันเป็นจุดที่กระแทกสุดเพราะว่าเครื่องยนต์อยู่ข้างหลังเวลาที่เรือเจอคลื่นเนี่ยหัวมันจะขยับเยอะแต่ท้ายจะขยับน้อยนึกออกไหมมันจะปัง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 อย่างนี้เพราะในกรณีที่เรือวิ่งเร็วท้ายเรือจะนั่งสบายสุดแต่ในกรณีที่เรือวิ่งช้าๆดูวิวอยู่หัวเรือก็จะนั่งยืดขาค่อนข้างสบาย
หัวเรืออันตราย คุณภูมิลองนั่งเรือที่ถูกต้องคือนั่งแบบนี้นะครับเอาหลังพิงแล้วก็ถ้าสังเกตเขาจะมีที่จับให้
ครับ
ข้างๆขวาคุณภูมิก็คือให้เรามั่นคง อยู่กับเรือ
เดี๋ยวผมจะลองไปขับให้คุณผู้ชมทางบ้านได้ดูกันก่อนนะครับว่าเวลาที่เราขับเรือสมรรถนะของมันการขับขี่ความเร็วมันอันตรายมากน้อยขนาดไหนกับการที่นั่งข้างในแล้วก็ให้ดูด้วยว่ามันอันตรายขนาดไหนกับการได้นั่งข้างนอกแล้วเดี๋ยวจะมาลองสาธิตการเดินเรือด้วยความเร็วแล้วถ้าเรามานั่งอยู่ข้างนอกเนี่ยจะเป็นยังไงแล้วก็เดินเรือแบบช้าๆแล้วก็ลองดูด้วยว่าถ้าเกิดมีทุ่นตกลงไปเราเข้า reverse เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นไหมนะครับโอเคเราจะมาให้ดูนะครับว่าการวิ่งด้วยความเร็วเนี่ยเป็นยังไงคนที่นั่งข้างหน้าคนที่นั่งข้างหลังเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวพี่จะวิ่งเป็น cruising speed หรือว่าระดับความเร็วที่ธรรมดาแล้วคนเล่นเรือเนี่ยจะวิ่งกัน สมมติว่าเรากำลังจะวิ่งกลับมาจากการไปเที่ยว เวลาที่ เราไปกินข้าวเราอยากจะรีบกลับเนี่ยเราจะวิ่งด้วยความเร็วนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูว่าความเร็วเนี่ยมันจะประมาณอยู่ประมาณขนาดนี้ อันนี้คือวิ่งเร็ว ระยะเนี่ยถ้าเกิดเจอคลื่นเจออะไรเนี่ยถ้านั่งอยู่ข้างหลังโอกาสตกค่อนข้างที่จะสูงนะครับถ้าเกิดว่าเราจะค่อยๆ กินลม เราจะวิ่งอยู่ความเร็วประมาณนี้ความเร็วประมาณนี้ สามารถที่จะนั่งข้างหน้าได้ ในกรณีที่ยังมีคุณผู้จัดการนั่งอยู่ข้างหน้าเล่นมือถือได้เนี่ยยังจิบไวน์ได้เนี่ยคิดว่าเขาน่าจะขับในความเร็วปานกลางนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับว่าความมั่นคงของเรือเนี่ยเราจะเปรียบเทียบกับเป็นทุ่นตัวนั้นนะครับเอาวางไว้ถ้าเกิดว่านั่งอยู่ข้างหลังเรือเนี่ยขับด้วยความเร็วดูดิว่ามันจะมั่นคงไหมครับ ก็สังเกตได้นะครับว่าด้วยความเร็วยังค่อนข้างที่จะมั่นคงอยู่ เดี๋ยวเราลอง เอาไปวางไว้ข้างหลังนะครับอันนี้ก็เราจะขับด้วยความเร็วแค่ cruising speed นะครับสำหรับคนที่นอนอยู่ ว่าเป็นยังไงบ้าง สำหรับคนที่นอนอยู่ไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าสำหรับคนที่ยืนอยู่หรือนั่งอยู่เนี่ย อาจจะทรงตัวยากอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความน่าจะเป็นนะครับสำหรับคนที่เล่นเรือก็คือว่าเวลาที่จะมีคนฉี่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วคือเราก็จะบอกกัปตันว่าเราจะฉี่นะครับแล้วก็เขาก็จะลดความเร็วของเรืออันนี้ก็คือสิ่งที่เมื่อกี้พี่วีพูดก็คือใส่ไว้เป็นตัวฟรีที่ใส่ไว้ก็เพราะว่าหัวเรือเนี่ยมันจะไปข้างหน้าถ้าเกิดว่าเราใส่เป็นตัว N เลยเนี่ยเรือมันจะหมุนไปหมุนมาตามกระแสน้ำซึ่งอาจจะทำให้มีเรือข้างๆที่เราไม่อยากให้เขาเห็นเราโป๊นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีคนตกน้ำลงไปเนี่ยเราจะหยุดเรือเนี่ยสมมติว่าอ่ะนี่เราเดินไปข้างหน้านะถ้าพี่ใส่ N เนี่ยเรือจะไม่หยุด นะ เรือไม่หยุดเรือยังจะวิ่งข้างหน้าอยู่คนก็ตกแล้วก็โดนเรือทิ้งห่างไปสิ่งที่เขาทำกันเนี่ยก็คือเวลาเขาจะหยุดเรือเขาจะใส่เข้าเกียร์ถอยหลังครับมันอาจจะมีความเป็นไปได้ที่ถ้าเกิดว่ามีคนตกน้ำไปแล้วมีคนตะโกนมาว่ามีคนตกน้ำ อาจจะมีการเข้าเกียร์ถอยหลังอันนี้คือทฤษฎีล้วนๆนะครับไม่ได้มีความเป็นจริงอะไรและในการเข้าเกียร์ถอยหลังเนี่ยเครื่องยนต์เนี่ยมันจะดูดน้ำกลับเข้ามาทำให้คนที่ตกลงไปอาจจะได้รับบาดเจ็บได้เพราะฉะนั้นในกรณีที่คุณกำลังเป็นคนเล่นเรือและมีคนตกน้ำให้วนหัวเรือกลับมา อย่าถอยหลังออกไปลองโยนทุ่นพอโยนทุ่นลงไปตกน้ำแล้วบอกได้ว่าทุ่นตกน้ำแล้วเดี๋ยวพี่จะลองเข้าเกียร์ถอยหลังดูด้วยว่ามันจะมีผลอะไรไหมอีกอย่างที่น่ากลัวคือเรื่องของคลื่นของเรือลำอื่นเห็นไหมครับพอมีเรือขับผ่านเนี่ยคลื่นที่เข้ามาปะทะเรือเนี่ยก็ถือว่ามีผลกระทบเยอะสำหรับคนที่อาจจะปัสสาวะอยู่หลังเรือเพราะอย่างตัวพี่ก็เวลาขับเรือเราจะดูเลยว่ามีเรือใหญ่ผ่านมาไหมเพื่อที่จะเตือนคนที่อยู่บนเรือว่ากำลังจะมีคลื่นใหญ่มานะครับ
กัปตันครับมีคนขอฉี่ครับ
เดี๋ยวขอชะลอเรือแป๊บหนึ่งนะครับ
มันจมมันลงไปเลย
อ๋อมันหายไปในใต้น้ำเลยเหรอ แสดงว่าตัวคลื่นเนี่ยมันดูดเกลียวน้ำอ่ะเกลียวน้ำมันน่าจะมีเกลียวทำมันโอ้นี่น่าสนใจมาก ถึงแม้ว่าจะไม่เข้า reverse มันก็หายนะโอเคครับก็คือชัดเจนว่าถ้าเกิดว่ามันปล่อยลงไปเนี่ย มันดูดเลยนะครับอันนี้ลองดูนะในกรณีที่เขาใช้ความเร็วมากขึ้นมาหน่อยมันจะไม่ดูด หรือมันจะดูดเร็วขึ้นอย่าลืมว่าร่างกายคนก็ไม่เหมือนกับตัวทุ่นด้วยทุ่นนี่ขนาดลอยนะครับยังโดนดูดเข้าไปประมาณ5วินาทีได้อันนี้เป็น cruising speed ทั่วไป อ่ะ ลองดูครับ
ไม่ว่าถ้ามันความเร็วนะเร่งออกอยู่แล้ว
แต่อย่าลืมว่าคนมีน้ำหนักมากกว่านั้นนะ
จากคนมันเป็นเนื้อด้วยนะ
ทฤษฎีที่น่าสนใจก็คือว่า มันเป็นไปได้ไหมที่เขาบอกว่าปวดฉี่กัปตันเรือก็เลยชะลอเรือด้วยการที่ชะลอเรือเนี่ยกระแสน้ำมันแตกต่างกันมันจะสามารถดูดได้ง่ายกว่า หายไปเลย เฮ้ย โอ้เมื่อกี้เป็นกรณีเราปล่อยลงไปตรงๆนะครับอันนี้ลองดูการปล่อยที่เราปล่อยลงไปข้างๆนะครับก็คือไม่ได้ตรงกับตัวเครื่องยนต์ ดูดิว่ากระแสน้ำมันยังสามารถดูดลงไปได้หรือเปล่า แล้วพี่ก็จะไม่ใช้ความเร็วด้วยนะครับก็คือวิ่ง ช้าๆแบบนี้อ่ะพี่ส้มมาจับพวงมาลัยนะครับ
3 2 1ไป
ไปข้างไม่เป็นไร คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะลองเอากล้อง GoPro ติดลงไปกับตัวทุ่นเลยดูว่าอาการเนี่ยมันเป็นยังไงและมันอยู่ใต้น้ำนานขนาดไหนนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องแปลกมากถ้าวิ่ง speed ความเร็วต่ำเนี่ยคลื่นของใบพัดมันสามารถดูดทุ่นลงไปได้แต่ว่าในกรณีที่อะไรเกิดขึ้นเนี่ยเราอยากจะเห็นภาพใต้น้ำก็เนี่ยมัดเอา GoPro มัดเลยอันนี้คือเราเอาไปดูแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วมันอยู่ใต้น้ำนานขนาดไหนนะครับเอา GoPro แปะเข้าไปตรงนี้อันนี้ต้องบอกนะว่ามันไม่เหมือนคนจริงนะเป็นคนเนี่ย น้ำหนักจะโดนดูดไปง่ายกว่าตัวทุ่นด้วยแต่ขนาดทุ่นที่ลอยน้ำเนี่ยมันหายไปได้ยังไงอ่ะลองดูครับ
ค่ะ
หายไหม
หายค่ะพี่
แล้วเราลองดูนะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มันไม่มีใครบอกว่าหยุดสมมติเอ้ย โมตกน้ำ
ก็หาไม่เจอ
แล้วแต่เขาไม่ได้เขาวนเรือหาหรืออะไรเงี้ย ตอนนี้อาจจะมีคลื่นอยู่ใต้น้ำ ที่ทำให้นี่คือทุ่นยังไม่ลอยลงมาเลยนะ
เออยังไม่ออกมาเลยอ่ะ
ใช่ น่าจะเป็น dynamic ของคลื่นอ่ะก็คือคลื่นมันคงม้วนตัวอยู่ใต้น้ำทำให้ สิ่งที่อยู่ข้างใต้เรือมันไม่สามารถที่หลุดออกมาได้ เดี๋ยว นี่ไปครึ่งนาทีแล้วนะเดี๋ยวพี่จะลองวนนะสมมติว่าเราวนหา
มาเดี๋ยวพยายาม ลงให้ดูให้
การวนเรืออาจทำให้ทุ่นออกมา ไหม
หรือว่าโกโปรน่าจะเละก่อนถ้าตอนนี้ ได้ออกมาแล้วถ้าวนอะออกมา
ถ้าวนเรือออกมา
มันหลุดข้างๆ
คือไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามแต่ว่าหนึ่งอย่างที่เรา เรียนรู้วันนี้คือการเดินเรือด้วย speed ค่อนข้างที่จะต่ำเนี่ยอาจจะสามารถสร้างเกลียวคลื่นใต้น้ำได้ที่สามารถที่จะ ดูดคนลงไปได้เลย แม้กระทั่งทุ่นลอยเนี่ยยังสามารถดูดลงไปได้ อันนี้ก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่เหมือนกันก็ขึ้นอยู่ว่าเขาตอนนั้นวิ่งเรือเร็วหรือว่าวิ่งเรือช้าถ้าวิ่งเรือเร็วอ่ะ โดยความน่าจะเป็นแล้วเนี่ยไม่ดูดถ้าวิ่งเร็วไม่ดูดครับถ้าวิ่งช้าดูดกระแสคลื่นมันน่าจะพอดีตัวที่ดูดลงไปแล้วก็เก็บไว้ใต้เรือเลยแต่ถ้าวิ่งเร็วไม่ลงวิ่งช้าไม่ลง ก็เดี๋ยวเราจะกลับไปดูฟุตกันที่บ้านนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันสิ่งที่เกิดขึ้นมันแปลกมากขนาดเราเล่นเรือมาเป็น10 ปีเรายังไม่รู้มาก่อนเลยนะว่ามันมีกระแสใต้น้ำแบบนั้นด้วยก็คงจะต้องกลับไปวิเคราะห์กันที่ออฟฟิศว่าฟุตใน GoPro เนี่ยมันจะบ่งบอกอะไรบ้างวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่วีนะครับพี่เก๋ที่มาให้ความรู้ในฐานะผู้เชี่ยวชาญแล้วก็เรียกว่าเป็นคนทำเพจเรือได้ใครที่ชอบเรือนะครับก็ติดตามได้ที่เพจ
ครับผม
We Big Boat
ครับ
ใช่ไหมพี่
เพจและ YouTube Big Boat นะครับ
แล้วก็อยู่ ก็ขอบคุณสำหรับ สวัสดีครับพี่วีครับพี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่
เจอกันใหม่ครับใช้เรือปลอดภัยครับทุกคนครับโอเคครับเดี๋ยวตอนนี้พี่ว่าเรากลับไปเอาเมมจาก GoPro มาวิเคราะห์กันดูที่ออฟฟิศดีกว่านะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตัวทุ่นแล้วก็ GoPro ตัวนั้นไปครับ โอเคเราก็กลับมาที่ออฟฟิศแล้วนะครับ สิ่งที่น่าแปลกใจวันนี้คือว่าเวลาเราเดินเรือช้าๆเนี่ยโดยเฉพาะเวลาคนไปนั่งฉี่ท้ายเรือเนี่ยใบพัดเนี่ยมันสามารถสร้างเกลียวคลื่นใต้น้ำได้ทำให้แม้กระทั่งทุ่นใหญ่เนี่ยโดนดูดลงไปใต้น้ำได้เลยแต่ที่เราอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นใต้น้ำก็เลยได้ติด GoPro ไว้เดี๋ยวเรามาดูฟุต GoPro พร้อมกันมันดูดลงไปลึกดูดไอ้ทุ่นตรงนี้ไปอยู่ที่ไหนแต่ที่ชัดเจนก็คือว่ามันอยู่ใต้ท้องเรือนานมากถ้าเกิดว่าเราไม่หยุดเรือหรือว่าเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาเนี่ยทุ่นก็จะปั่นอยู่ใต้เรือแต่อยากรู้ว่าไอ้ตัวทุ่นเนี่ยมันไปชนกับใบพัดไหมโอเคอันนี้น่าจะเป็นอันที่ ลงไปอยู่ในน้ำแล้วก็พี่เลี้ยวเรือ
โอ้
แต่มันไม่ได้ม้วนนะนี่มันคืออยู่ใต้น้ำแล้วก็อยู่ใกล้เนี่ยคือมันอยู่ใกล้ผิวน้ำมาก มันไม่ได้ลงลึก แต่มันไม่หลุดออกมาเลยนะแล้วมันไม่ได้หมุนด้วยนะ เหมือนกับมันไปเป็นดุ้นของมันอย่างนี้เลยไม่ได้หมุนเลย
นี่ไงขึ้นมาแล้ว
เกือบ 10 วิได้อยู่นะ5 วิได้
feel อารมณ์เหมือนตอนตก banana boat เลยอะ
มันดูดลงไปแน่นอนครับเพราะว่าทุ่นพวกนี้มันทุ่นลอยน้ำ เดี๋ยวลองดูอีกคลิปหนึ่ง
อันนี้คือถ้าเราขับไปตรงๆมันก็คือจะไม่
ใช่อันเนี้ย ถ้าเกิดเราไม่จอดหรือเลี้ยวออกมันก็จะอยู่กับกระแสน้ำใต้น้ำนั่นแหละไปเรื่อยๆเลย
จนกว่าเราจะจอด
เห็นแวบๆเห็นภาพคนแวบๆ
อันนี้พอเราหยุดปุ๊บเนี่ย
เป็นไงพี่พลอยจากภาพที่เห็น
ก็ น่าตกใจเหมือนกันเนาะเพราะว่าเราก็ไม่เคยเห็นเกลียวคลื่นใต้น้ำอย่างเงี้ยอย่างเราอย่างพลอยอย่างเงี้ยประสบการณ์ก็คือที่มีอยู่ในเรือก็เยอะประมาณนึงแต่ว่าพอวันนี้ได้เห็นข้างใต้ก็รู้สึกว่ามันมีอะไรที่เรายังไม่เคยเห็นอีกเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็รู้สึกว่า
ครับ
เราต้องใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังโดยเฉพาะบนเรือที่เราไม่ได้อยู่บนนั้นทุกวันเราไม่ได้มีความชำนาญ
อืม ใช่
ต้องถามว่าจะทำอะไรเราต้องถามคนอื่นบอกคนอื่นไม่อย่าทำโดยพลการค่ะ
เราเล่นเรือกันมาพี่ก็เล่นเรือกันมาเป็นสิบสิบปีแล้วนะแล้วก็เป็นเจ้าของเรือส่วนตัวด้วยนะครับเราก็ยังไม่รู้เลยนะว่าการที่เราเดินเรือแม้กระทั่งเป็นการเดินเรือต๊อกแต๊กเนี่ยถ้าเกิดว่าเผื่อมีใครตกไปเกลียวน้ำมันสามารถดูดเราลงไปได้ก็เป็นความรู้ใหม่ในอนาคตถ้าเกิดว่าใครอยากจะแวะปัสสาวะหรืออะไรเนี่ยก็แนะนำให้
ใช่
ใส่ตัวเอ็นไปเลยนะครับ
ต้องแจ้งไต่เรือแจ้งให้ทุกคนทราบ
นะครับแล้วก็ชูชีพเป็นสิ่งสำคัญขอย้ำอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับว่าวันนี้เรา ไม่ได้จะมาเพื่อที่จะมาพิสูจน์ทฤษฎีอะไร แต่ว่าเราอยากจะแชร์มุมมองของคนที่ใช้เรือ อยากจะให้สังคมได้เห็นภาพที่มันชัดเจนมากขึ้น เวลาที่มีการตั้งคำถามกัน หรือมีการตอบคำถามว่าบนเรือหน้าตาเป็นยังไง ตำแหน่ง
อะไรอยู่ตรงไหน
ใช่อะไรตรงไหนนะครับ แล้วก็ในสิ่งที่ผู้กล่าวหาถูกให้คำตอบเนี่ยเราจะได้มีภาพประกอบไปได้ชัดเจนขึ้น แต่ในทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำในวันนี้เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคู่คดี เราเชื่อว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยคงจะทำงานกันอย่างเต็มที่ แล้วก็ตรวจเช็คได้ละเอียดกว่าเราเยอะมากนะครับ ในที่สุดก็อยากจะขอแสดงความเสียใจนะครับให้กับครอบครัวของน้องแตงโมนะครับ ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นเรียกว่าเป็นพี่น้องร่วมวงการกันมา หลายปี ก็ได้ร่วมงานกับน้องมาบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ถึงจะไม่ได้สนิทมาก แต่ก็ชื่นชม แล้วก็เป็นแฟนคลับของน้องแตงโมมาตลอด ขอให้ ความจริงได้
ปรากฏ
ปรากฏนะครับ แล้วก็ขอความเป็นธรรมให้กับทุกๆฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดก็ตาม ขอให้ความเป็นธรรมได้เกิดขึ้นกับทุกๆคนกันแล้วกัน
ใช่
โอเค วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากแล้วนะครับ ก็อยากจะขอแสดงความเสียใจครั้งหนึ่งให้กับครอบครัวน้องแตงโม FC น้องแตงโมนะครับ แล้วก็ทุกๆฝ่ายที่สูญเสียหวังว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระจะดูแลดวงวิญญาณของน้อง แล้วก็ให้น้องไปในที่ที่ดีที่สบายกว่านี้นะครับผมโอเคครับก็ขอลาเพียงแค่นี้ก็แล้วกันนะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่เราก็กล้าๆกลัวๆที่จะทำเพราะว่ารู้สึกว่าอาจจะเป็นช่วงที่เซนซิทีฟแต่ว่าเราก็คิดว่ามันอาจจะได้ประโยชน์มากกว่าที่จะมีข้อเสีย ก็หวังว่าอาจจะ
ใช่
เป็นประโยชน์ต่อสังคมได้ไม่มากก็น้อยก็แล้วกัน
เป็นอีกแง่มุมหนึ่งของคนที่ใช้เรือ
ครับ
มีเรือมา
นะครับก็ใช้เรืออย่างระมัดระวังนะครับ มันก็เป็นสิ่งที่สนุกสวยงาม สามารถที่จะพาความเพลิดเพลินได้ แต่ว่าก็อย่าไปประมาทกันเลยกัน โอเคครับวันนี้ขอแบบจบแบบเรียบร้อยอย่างนี้แล้วก็เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะ